กลับมาในช่วงที่ 2 วิถีเกษตรนะคะ เรื่องราวการทำการเกษตรเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านบอกว่ามีความใฝ่ฝันอยากทำเกษตร เชื่อไหมคะว่าการทำเกษตรในยุคนี้ เพียงแค่คุณผู้ชมมีองค์ความรู้ แล้วก็รู้ให้ลึกรู้ให้จริง การทำการเกษตรเป็นเรื่องง่าย และกลายเป็นอาชีพที่สร้างความมั่นคงให้กับคุณผู้ชมเองด้วย ไปติดตามเรื่องราวดี ๆ ที่เรานำมาฝากกันในช่วงของวิถีเกษตรค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยว่า ที่ประชุมคปก.มีมติรับทราบความก้าวหน้าในการแก้ไขระเบียบคปก.ทั้ง 3 ฉบับ ตามที่คณะอนุกรรมการเสนอ ซึ่งถือเป็นความคืบหน้าตามโรดแมพที่ได้วางไว้ ในการยกระดับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดเพื่อเกษตรกรรม ซึ่งหลังจากนี้สปก.จะได้นำร่างระเบียบคปก.ทั้ง 3 ฉบับ ไปดำเนินการทำประชาพิจารณ์ เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากเกษตรกร และผู้ที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายต่อไป และจะนำกลับมาให้คปก.เห็นชอบร่างฉบับสุดท้าย เพื่อให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงนามประกาศ ในราชกิจจานุเบกษา เพื่อให้มีผลบังคับใช้ทัน ภายในวันที่ 15 ธันวาคม 2566 และจะเริ่มแจกโฉนดเพื่อเกษตรกรรมฉบับแรก ได้ทันวันที่ 15 มกราคม 2567 ทั้งนี้คณะอนุกรรมการได้ดำเนินการปรับปรุงระเบียบคปก.ภายใต้กรอบแนวทางจำนวน 4 ข้อดังนี้ 1. เห็นควรกำหนดชื่อเอกสารว่าโฉนดเพื่อเกษตรกรรม 2. กำหนดแนวทางในการเปลี่ยนมือไว้ 2 วิธีคือ การตกทอดทางมรดก และการซื้อขายหรือจำนองแบบมีเงื่อนไข โดยไม่ใช่การซื้อขายหรือจำนองกับนายทุน 3. กำหนดให้มีการตรวจสอบติดตามการใช้ประโยชน์ในที่ดิน โดยกำหนดโครงสร้างการตรวจสอบที่มีทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค โดยอาจแต่งตั้งคณะทำงาน หรือคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบติดตามทุก 5 ปี โดยมีคณะกรรมการจังหวัด ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน และปฏิรูปที่ดินจังหวัดเป็นฝ่ายเลขานุการ และ 4. กำหนดให้มีการบูรณาการนำโดยสหกรณ์การเกษตร กำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้การปฏิบัติงานให้ดียิ่งขึ้น โดยไม่เป็นการสร้างองค์กรใหม่ ทั้งนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวเพิ่มเติมว่า พี่น้องเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ และจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และย้ำว่าโฉนดเพื่อเกษตรกรรมนั้น มีสิทธิ์ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าโฉนดที่ดินของกระทรวงมหาดไทย เพราะนอกจากพี่น้องเกษตรกรจะได้รับที่ดินทำกินแล้ว สปก.ยังเข้าไปพัฒนาสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่จำเป็น ทั้งถนน แหล่งน้ำ ระบบการกระจายน้ำ ระบบไฟฟ้า ที่อยู่อาศัยเป็นต้น รวมถึงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ การสนับสนุนเงินทุนในการประกอบอาชีพ และขอฝากทิ้งท้ายเชิญชวนให้เกษตรกรเข้ามาทำประชาพิจารณ์ด้วย
วันนี้หลังจากการประชุมคราวที่แล้วนะครับวันนี้ก็ นำกรอบในการเปลี่ยนที่ดินสปก.401 นะครับให้เป็นโฉนดเพื่อเกษตรกรรมนะครับ โดยฝ่ายกฎหมายได้ไปร่างคร่าวๆ แล้วนำเข้ามาประชุมกับคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินนะครับในส่วนที่คณะกรรมการท่านใดเห็นต่างก็นำมาแก้ไข นะครับเพื่อจะนำไปเป็นฉบับร่างต่อไปในวันที่ 15 มกราคมปีหน้าเนี่ยยังไงแล้วก็คิกออฟในการแจกโฉนด นะครับหลังจากวันนี้เราต้อง นำกรอบที่ฝ่ายอนุนำเสนอคณะกรรมการปฏิรูปที่ดิน นำไปสู่เวทีการ รับฟังความคิดเห็นนะครับ ซึ่งรับฟังความคิดเห็นอย่างน้อย 15 วัน นะครับคือการที่จะเปลี่ยนจากสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อเกษตรนะครับเรามีเงื่อนไขว่าต้องถือครองและทำประโยชน์ไม่ต่ำกว่า 5 ปีจำนวนทั้งหมดมีประมาณ 22 ล้านไร่ในเวลานี้ที่ถือครองเกินและทำประโยชน์เกิน 5 ปีขึ้นไปไม่ใช่ว่าวันที่ 15 เราทำทั่วประเทศจบหมดมันไม่ใช่นะครับมันต้องละเอียดมันต้องผ่านการตรวจสอบว่าคุณเป็นเกษตรกรจริงหรือเปล่าความแตกต่างระหว่างโฉนดของกรมที่ดินเป็นเรื่องกรรมสิทธิ์แต่ของโฉนดเพื่อเกษตรนะครับเป็นเรื่องของสิทธิ์เข้าทำประโยชน์ในที่ดินเข้าถึงแหล่งเงินเปลี่ยนมือได้แต่ภายใต้กรอบว่าเปลี่ยนมือต้องเกษตรกรเท่านั้น
ความรู้ต่างๆมากมายนะคะ หลากหลายเรื่องที่ทีมงานนำมานำเสนอ คุณผู้ชมสามารถติดตามกันได้นะคะ ส่วนในช่วงหน้าค่ะ วันนี้จับกระแสเกษตร ประเด็นเด็ดประเด็นที่น่าสนใจแล้วอยากนำมาขยายให้คุณผู้ชมได้ติดตามรออยู่ ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ